สวัสดีครับทุกคนวันนี้ EP นี้เป็น EP ที่มาดำน้ำหาแหวนทองฝังเพชรเป็นแหวนแต่งงานนะครับ ของน้องคนหนึ่งติดต่อผมเข้ามาหลายวันแล้ว แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยคิดดูดิ น้ำใสมากอะ น้ำใสจริงๆนะครับ ก็ ขับรถมาจากสุรินทร์ แล้วคิดดูเนี่ย หัวโล้น หัวโล้นๆผมก็ไม่มี หนาวก็หนาว มาทำการค้นหาแหวนเพชร เป็นแหวนแต่งงานนะครับ ที่น้องเขาทำหายไปเมื่อ น่าจะช่วงประมาณสงกรานต์อ่ะ ก็ มากับเครื่องตรวจจับโลหะนะครับ เครื่องรุ่นนี้ชื่อ Excalibur นะครับ Excalibur 2 ลองมาพิมพ์เข้าไปค้นหาได้ ผมก็ถ้าอยากสนใจก็ เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมจำหน่ายเครื่องตรวจจับโลหะอยู่ แล้วก็ฝึกสอนการใช้งานด้วย แล้วก็ดำน้ำหาสมบัติหาของด้วย ปรากฏว่า ภารกิจของเราเนี่ย วันเนี้ย สำเร็จแล้วนะครับ นี่คือแหวนที่หายไป แหวนที่หายไป ภารกิจผมเสร็จแล้ว หนาวมาก หนาวไม่หนาวดู อันนี้เกรงนะกล้องสั่นเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ แหวนเพชร แหวนทองฝังเพชร ภารกิจเสร็จแล้ว ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกอะไรวะ น้ำตกอะไรวะ น้ำตกปากคลอง น้ำตกปากคลองจังหวัดสระบุรีนะครับ น้ำตกสวยมากผมบอกเลย ใครจะมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะ เนี่ย น้ำใส นะครับ แล้วก็ น้ำก็ไม่แรงมาก เหมาะสำหรับการเที่ยว เหมาะสำหรับการพักผ่อน EP นี้ก็คงลาเพียงเท่านี้ EP หน้าเจอกันใหม่ ผมจะไปช่วยเหลือใครหรือหาสมบัติที่ไหนก็รอติดตามรับชมฝากกดไลค์กด sub เอ้ย อันนี้มัน YouTube อ่ะยังไงฝากกดหัวใจ ฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วย ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย หนาวหนาวหนาว